มาค่ะเพื่อนๆ เรามากินกัน กูดเบอร์รี่นะคะ กูดเบอร์รี่ นี่ เราทำเสร็จแล้วนะ เมื่อกี้คลิปเมื่อกี้นะคะ คลิปเมื่อกี้เนี่ย คือ ตัวอะไรมันเข้าก็ไม่รู้เลยมันดับไปอะค่ะ อันนี้เราจะมากินกันนะ อือหือแซ่บๆเลยนะคะ ดูนะคะ กินแบบแซ่บๆเลย แซ่บๆเลยนะ มา เรามากินกัน แซ่บมากนะคะ กินกับชิปก็เข้ากันได้ดีนะคะ เข้ากันได้ดีนะ อืมน้ำลายแตก อือหือ อือหือ อืม อือหือ อืม อืม รสชาติ เปรี้ยว หวาน เค็มนิดๆ อืม มะยมอายนะคะ มะยมนี่อายเลยนะคะ ความอร่อยของเขา มันกรอบ แล้วก็มันนัว แต่ถ้าเกิดเป็นคนอีสานนะคะ เขาจะใส่น้ำปลาร้าด้วย แต่ซาร่าไม่ใส่นะคะ ซาร่าทำแบบไทยๆ เป็นคนภาคกลางนะคะ อืม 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 อร่อยมาก อร่อยสุดๆ วางไม่ได้แล้ว วางช้อนไม่ได้แล้ว ขอกินต่ออีก อืม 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 อร่อยมาก อืม คนชอบกินเปรี้ยวนะคะ สาวเปรี้ยวค่ะ อืม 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 อืมบอกไม่ถูกเลย ไออยากกินมะยมตำ เอานี่ไปตำเลย อร่อยสุดๆนะคะ อร่อยสุดๆอืม ล้ำค่ะ ล้ำขนาด อืม อร่อยมาก อืมขอแซมหน่อยนะคะ อืม อืม เข้ากัน นี่เปรี้ยวนี่มัน อืม อืม อือหือ สุดยอด มา กินกันเพื่อนๆ กินกันให้ อร่อยอร่อยไปเลย นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูต้นมันอีกนะคะ เราจะพาไปดูต้นมันอีกนะ ต้นกูดเบอรี่ นะคะ พาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปอีกทีหนึ่งพาไปดูต้นมัน ดูแบบ ต้นมันเป็นลักษณะยังไง นะคะ แบบไหนอะไรนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันกินอีกคำหนึ่งนะ ขออีกคำหนึ่งอร่อยอร่อย อืม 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 ดูนะคะ กูดเบอร์รี่นะคะ อันนี้ต้นกูดเบอร์รี่ค่ะ ต้นนี้ลักษณะใบมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ จะมีหนาม นะคะ จะมีหนามแล้วก็มีลูกอย่างนี้ นะคะ นี่นี่ ลูกโตโต ลูกโตโตนะคะ นี่นี่เห็นไหมเพื่อนๆนะ เราจะให้ดูนะคะ นี่นี่นี่อันนี้จะได้เห็นชัดๆนะคะ อันนี้กูดเบอร์รี่ ลูกมันก็จะมี หนามนิดๆแต่ว่ามันหนามอ่อนๆนะคะ นะ หนามอ่อนๆนี่โดนแดดนะคะเลยเป็นสีนี้ค่ะ อันนี้ต้นมัน เรามีสามต้น มีสามต้นนะคะ นี่กูดเบอร์รี่ อันนี้สวนบ้านเรา นี่กูดเบอร์รี่ นะคะ ดูนี่ อุ้ย ดกนะนี่เก็บไปแล้ว เก็บไปแล้วเมื่อวานนี้ ได้หนึ่งตะกร้านะคะ นะเดี๋ยวดูกัน นะคะ มาเรามากินกันต่อ เนาะ กินกันต่อนะ อือหือ อือหือเพื่อนๆอ่าฮะ ใครอยากแซ่บมานะมาเลย ที่บ้านเยอะแยะเลยแวะมาได้นะบ้านซาร่านะ ซาร่าตำให้ที่ตำเลยให้ครบเครื่องให้แซ่บอร่อย เหมือนกันที่ทำให้กับตัวเองกินเลยถ้าเกิดเพื่อนๆมานะมามาเจอกันมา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  อืมอืม โอ้ย อืม อร่อยสุดๆอร่อยมาก อร่อยจริงๆค่ะ มะยมนี่ลืมลืมไปเลยอยู่เมืองนอกนะคะ อยู่ที่ยุโรปหรืออยู่ต่างประเทศ ทุกคน มีกูเบอร์เล่กินได้หมดแล้วหาทำเดี๋ยวเสร็จแล้วเออจะเก็บอีกทีก็คือจะดอง ไว้เดือนหน้าน้องสาวมา น้องสาวมาก็จะทำให้น้องสาวกินน้องสาวอยู่ที่สวีเดนเดี๋ยวเราจะตำให้แซ่บๆอย่างนี้เลยนะคะ ให้เขาไปกิน รับรองได้ติดใจติดใจมากนะคะ ติดใจมากจริงๆ อืม อืมมันเปรี้ยวๆหวานๆ เค็มนิดๆอืม อืมอร่อยแบบ สุดๆค่ะ สุดๆไปเลยนะ วางมือไม่ได้ต้องเอาอีก เอาอีก อืม มันอร่อยกว่า คือไม่ได้ลบหลู่มะยมนะ มะยม ที่อยู่เมืองไทย เราก็ชอบกินมาก เห็นมะยมที่ไหน ไม่ได้เปรี้ยวที่ไหนไม่ได้ วิ่งเข้าใส่วิ่งเข้าหาตลอด เพราะว่า มะยมเขาอร่อยจริงแต่เขาอะมีเม็ด แต่นี่ไร้เม็ดนะคะ เม็ดเม็ดกินได้หมดอร่อยมากนะคะอร่อยมากจริงๆจะหมดถ้วยแล้วแป๊บเดียวกินแป๊บเดียว ก็โอเคนั้นซาร่าขอฝากคลิปเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ซาร่าเยอรมันด้วยนะคะ ถ้าเกิดทำผิดประการใดขออภัยด้วยนะคะเพื่อนๆคลิปดีหรือไม่ดีก็ขอโทษด้วยนะคะขอให้ทุกคนตาซาร่าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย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  บ๊ายบาย